We cannot be stuck because of these negative experiences. We have to move on.
คือ เราอย่าปล่อยให้ชีวิตของเรามันมันไม่ก้าวต่อไป คือมันเหมือนกับไปยึดติดอยู่กับอดีตที่ผ่านมา
Because there are better things, there are greater things in front of us that God has prepared for us.
เพราะอย่าลืมว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีกว่ายิ่งใหญ่กว่าไว้ให้กับเรา
You see, if we are stuck because of what has happened in the past,
ถ้าเรานั้นน่ะยึดติดอยู่กับอดีต
then we cannot experience the things God has prepared for us.
เราก็ไม่สามารถได้รับประสบการณ์กับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราล่วง หน้า
So Paul here again says, forgetting those things which are behind
ตรงนี้เปาโลบอกว่าให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย
and reaching forward to those things which are ahead.
แล้วโน้มตัวหรือว่าเอื้อมไปข้างหน้าไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้น
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
What a wonderful opportunity again to spend time together in God's Word.
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันในถ้อยคำของพระเจ้าอีกครั้ง หนึ่ง
So I hope that your heart is prepared to receive from the Holy Spirit.
ผมก็หวังว่าคุณเตรียมใจของคุณให้พร้อมที่จะรับความจริงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
Now, before we get into our teaching, we want to remind all our Emmaus graduates and current students
ก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำพระเจ้าในเช้านี้ ผมเองอยากจะใช้เวลาตรงนี้ในการย้ำกับนักศึกษาทุกท่านที่กำลังเรียนในหลักสูตร Emmaus แล้วก็รวมไปถึงศิษย์เก่าทุกท่าน ด้วย
that we are having an alumni gathering on the fifth of April in Bangkok.
ในวันที่ ห้า เมษายนนี้เราจะมีการจัดงานพบปะศิษย์เก่าขึ้นที่กรุงเทพนะครับ
So please mark your calendar and plan to join us.
ยังไงอย่าลืมที่จะจดลงไปในปฏิทินแล้วก็ให้วางแผนให้ตั้งใจที่จะมาเจอกันกับเราในวันนั้น
All the details should be in the link under this video.
เราก็จะมีลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้
It'll be a wonderful, blessed time together to connect with one another.
ผมมั่นใจว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยพระพรที่เรานั้นจะได้มีโอกาสเจอกันรู้จักกันพูดคุยกัน
To hear stories of what God is doing in our lives and through our lives.
เราจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราและทำผ่านชีวิตของเราออกไป
And also to create partnerships to impact the, the, our nation with the gospel of Jesus Christ.
แล้วก็อย่าลืมว่าในงานนี้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสรู้จักกันได้เป็นหุ้นส่วนในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ในประเทศนี้
So we are hoping to see you there.
เราหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกคนในงานวันนั้นนะครับ
So this week, we're gonna talk about the power of moving on.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพลังของการก้าวต่อไป
You know, we all know that life is a journey.
เรารู้ใช่ไหมว่าชีวิตก็คือการเดินทาง
And life has twists and turns.
แล้วชีวิตเองมันก็จะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด เวลา
You know, many times not, not everything that we plan comes to pass.
หลายๆครั้งสิ่งที่เราตั้งใจวางแผนไว้มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตาม นั้น
You know, we face obstacles, challenges.
หลายๆครั้งที่เราเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคต่างๆ
You know, life has many negative experiences.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตมันก็จะมีประสบการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราอยู่บ่อยๆ
You know, but as children of God, as people who know the Word of God,
แต่ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนที่รู้จักถ้อยคำของ พระเจ้า
we can tap into s-, the supernatural power to move on from bad experiences in life.
ไม่ว่าจะเกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีอย่างไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมาหรือในชีวิตของเรานั้นเราสามารถที่จะคว้าเอาพลังที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้านั้นเพื่อจะช่วยเราให้ก้าวต่อไป ได้
You know, no matter who we are and what we do in life,
ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราจะทำงานอะไรในชีวิตนี้ก็ตาม
we all face disappointments.
เราทุกคนมีโอกาสเจอกับความผิดหวังได้
We face betrayals.
เราอาจจะเจอกับเรื่องของการโดนทรยศโดนหักหักหลัง
We might face rejections,
หรือว่าอาจจะโดนปฏิเสธ
unnecessary <laughs> criticisms,
คำวิจารณ์บางอย่างที่ไม่ได้เป็นความจริงเกิดขึ้น
misunderstandings.
หรือว่าอาจจะถูกเข้าใจผิด ได้
You know, these are just part of our life.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่
You know, no one is immune from these negative experiences in life.
ไม่มีใครเลยที่จะมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีประสบการณ์ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิต
But I believe this, that with the power of the Word of God and the power of the Holy Spirit,
แต่ผมเชื่อแบบนี้ว่าด้วยพลังจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั้น
we can rise above these things and move on further into the plan of God for our lives.
ทำให้เรามีกำลังที่จะลุกขึ้นมาดำเนินชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็มีกำลังที่เราจะก้าวต่อไปในแผนการของ พระเจ้า
You know, if you use the power of the Word of God and the Holy Spirit,
ถ้าคุณใช้พลังจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
these negative experiences don't have to make you get stuck in life.
คุณจะเห็นว่าประสบการณ์ต่างๆที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ได้มีพลังหรือมีอำนาจที่จะรั้งชีวิตของคุณไว้ได้เลย
I want to bring this truth to you to encourage you, to challenge you, and to empower you.
วันนี้ผมเองอยากจะเปิดเผยความจริงตรงนี้ให้คุณได้เห็นเพื่อจะเป็นการเสริมกำลังคุณหนุนใจคุณแล้วก็ให้ความหวังกับคุณ
That in Christ, You have the power to move on.
ว่าในพระคริสต์นั้นคุณมีพลังที่จะก้าวต่อไป ได้
You know, right now you may be feeling like you have no strength to move on.
แต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม ฉันไม่มีแรงที่จะก้าวต่อไปแล้วนะ
Maybe you are in a situation you where you are magnifying what has happened to you.
ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเห็นแต่สถานการณ์หรือปัญหานั้นน่ะ มันดูใหญ่โตกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
But I'm telling you, there is a way out. God has prepared a way for you.
แต่ผมอยากจะบอกคุณว่ามันมีทางออกนะ จริงๆพระเจ้าได้เตรียมทางออก เตรียมคำตอบไว้ให้กับคุณ แล้ว
So I want to challenge you to shift your focus from those experiences to the Word of God and to the presence of the Holy Spirit in your life.
ผมอยากจะหนุนใจให้คุณได้ปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณ ความสนใจของคุณ จากปัญหามาดูที่ถ้อยคำของพระเจ้า คำสัญญาของพระเจ้า เพื่อจะเป็นกำลังให้คุณก้าวต่อไปในชีวิต
Once again, I'm reminding you, you can move on.
ผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณสามารถจะก้าวต่อไปได้
In Philippians chapter three, verses twelve to fourteen.
ในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสองถึงข้อสิบสี่
Not that I've already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me.
มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว
You know, this verse shows us how God has a purpose for our lives.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้าเองได้กำหนดจุดประสงค์ของพระองค์ไว้ในชีวิตของ เรา
And God wants us to go deeper and deeper into this purpose He has prepared for us.
และพระเจ้าก็ต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่ก้าวลึกลงไปเรื่อยๆในแผนการและสิ่งที่พระองค์ได้กำหนดเอาไว้
We're not just saved just to go to heaven,
เราไม่ได้รับความรอดเพื่อจะได้ไปสวรรค์อย่างเดียวเท่านั้น
but we are saved for a purpose in this life as well.
แต่เราได้รับความรอดก็คือเพื่อจุดประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงของพระเจ้าที่กำหนดไว้ให้กับเราบนโลกนี้
Notice the last part of verse twelve again.
ให้เรามาดูในส่วนสุดท้ายของข้อที่สิบสองด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
It says that for which Christ Jesus has also laid hold of me.
อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์ แล้ว
You know, that is talking about our purpose in Christ.
และตรงนี้ก็พูดถึงจุดประสงค์ของเราในพระเยซูคริสต์
So as far as God is concerned, He has a purpose and plan for our lives.
ตราบใดถ้าเราพูดเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย พระองค์ได้ทรงกำหนดแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์ไว้ในชีวิตของเราแล้ว
But Paul also talks about his part or our part in this plan and purpose.
แต่เปาโลก็ได้พูดถึงส่วนที่เป็นส่วนของเรา แล้วก็แผนการและจุดประสงค์ของเราบนโลกนี้
He said, I press on that I may lay hold of that purpose.
เขาบอกว่าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน
It means that some people can miss out on the purpose that God has for their lives.
ก็หมายความว่าอาจจะมีบางคนที่พลาดแผนการหรือจุดประสงค์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตของเขาบนโลกนี้ ก็ได้
Because they cause these negative experiences to stop them and they stop go moving on into the purpose of God.
เพราะว่าหลายๆครั้งเขาปล่อยให้ปัญหาหรือสถานการณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวหยุดยั้งการดำเนินชีวิตตามแผนการหรือจุดประสงค์ของ พระเจ้า
So Paul talks about here what we need to do as believers.
ตรงนี้เปาโลได้พูดถึงสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำในฐานะของผู้ เชื่อ
We need to see the purpose of God.
เราจำเป็นจะต้องเห็นและเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์ของ พระเจ้า
And we need to press on. He says, press on that I may lay hold.
แล้วเราจำเป็นต้องบากบั่นมุ่งไป ตรงนี้เขาใช้คำว่าบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน
So we should not allow any of these negative circumstances to stop us.
เราไม่ควรจะปล่อยให้สถานการณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวหยุดยั้งเรา
We should, we should move on, press on towards the goal God has for us.
เราควรจะก้าวไปข้างหน้า เราควรจะบากบั่นต่อไป แล้วก็ฉวยเอาสิ่งที่เป็นแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าไว้ในชีวิตเรา
Now let's read verse thirteen.
ให้เราอ่านในข้อที่สิบสามด้วยกัน
Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead.
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
You know, this is one of the challenges for all of us.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความน่าท้าทายสำหรับเราทุกๆคนด้วย
You know, something negative happens in our life and we get stuck.
เมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตของเราไม่สามารถจะก้าวต่อไป ได้
We feel like we have no power to overcome it and move on.
หลายๆครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่มีกำลังที่จะเอาชนะหรือว่าก้าวต่อไป
But Paul here says, but one thing I do, forgetting those things which are behind.
แต่ตรงนี้เปาโลบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว และก็โน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้าง หน้า
Now, before we get into how we can move on,
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีที่จะช่วยให้เราก้าวต่อไปได้
I want you to see why is it so important to move on and, and forget the past.
คือผมอยากจะให้คุณได้เห็นถึงความสำคัญของการที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วก็ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
We cannot be stuck because of these negative experiences. We have to move on.
คือ เราอย่าปล่อยให้ชีวิตของเรานั้นมันไม่ก้าวต่อไป คือมันเหมือนกับไปยึดติดอยู่กับอดีตที่ผ่านมา
Because there are Better things, there are greater things in front of us that God has prepared for us.
เพราะอย่าลืมว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีกว่ายิ่งใหญ่กว่าไว้ให้กับเรา
You see, if we are stuck because of what has happened in the past,
ถ้าเรานั้นน่ะยึดติดอยู่กับอดีต
then we cannot experience the things God has prepared for us.
เราก็ไม่สามารถได้รับประสบการณ์กับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราล่วง หน้า
So Paul here again says, forgetting those things which are behind
ตรงนี้เปาโลบอกว่าให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย
and reaching forward to those things which are ahead.
แล้วโน้มตัวหรือว่าเอื้อมไปข้างหน้าไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้น
Brothers and sisters, no matter what has happened in your life,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณก็ตาม
remember that there are good things, better things, great things in front of you.
อย่าลืมว่ายังมีสิ่งดีๆสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่มันดีกว่าที่เคยเกิดขึ้นนั้นน่ะอยู่ข้างหน้าคุณ
Which is a will and a plan and a purpose of God for your life.
แล้วสิ่งเหล่านั้นก็คือแผนการจุดประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์กำหนดไว้ให้กับคุณ
Don't let what has happened in the past to stop you from reaching out to the things that are in front of you.
อย่ายอมให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมาเป็นตัวหยุดยั้งทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะก้าวออกไปหรือเอื้อมไปข้างหน้าเพื่อจะรับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้
Now notice the two words here in verse thirteen again.
ให้เรามาดูคำสองคำในข้อที่สิบสามด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
It says, reaching forward.
ที่บอกว่าให้เราโน้มตัวไปข้างหน้า
Reaching forward.
โน้มตัวไปข้างหน้า
So we have to be intentional about cooperating with God and reaching forward to the things God has prepared for us.
เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อแล้วก็ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ก็คือเราต้องเอื้อมออกไปเราต้องโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ ให้
So we do have a part to play in this moving on experience.
ดังนั้นประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในการก้าวออกไปข้างหน้านั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีบทบาทมีส่วนร่วมในการทำตรงนี้ด้วย
We cannot simply give up and then be stuck.
เราไม่สามารถจะแบบเออยอมแพ้ละแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรชีวิตของฉันก็คงไปต่อไม่ ได้
No, we have to reach forward because there are greater things ahead of us.
อย่าคิดอย่างนั้นให้เราเชื่อว่าเรามีกำลังที่จะเอื้อมไปข้างหน้าที่จะก้าวต่อไปได้
In verse fourteen, he says,
ในข้อที่สิบสี่เขาได้บอกว่า
I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus.
ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ
Notice consistently in all these verses, we see two things.
ให้เราดูว่าจากในข้อพระคัมภีร์ สองสาม ข้อตรงนี้เราจะเห็น สองสาม อย่างที่เหมือนเหมือนกัน
First, we see what God has prepared for us.
อย่างแรกเลยเราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงกำหนดสิ่งดีๆไว้ให้กับเรา
Secondly, we see how we need to cooperate with God to move on.
อย่างที่สองที่เราเห็นก็คือเราจำเป็นต้องให้ความร่วมมือกับพระเจ้า ในเรื่องการก้าวต่อไป
You know, Paul says again and again here,
ตรงนี้เปาโลก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
I press on.
บอกข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไป
I lay hold of the things God has prepared for me.
ข้าพเจ้าเนี่ยโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อจะฉวยเอาสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้ข้าพเจ้า
I do this one thing to forget those things which are behind.
ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วนั่นน่ะไปเสีย
And I reach forward to the things God has prepared for me.
แล้วข้าพเจ้าก็เอื้อมออกไปก้าวต่อไปหาสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับ ข้าพเจ้า
So no matter what, keep your eyes on the plan and the purpose of God for your life.
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามให้คุณจดจ้องสายตาไว้ที่แผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์กำหนดไว้ในชีวิตคุณ
Press on.
ให้ก้าวต่อไป
Reach out to the things God has prepared for you.
ให้เอื้อมไปให้โน้มตัวไปข้างหน้าไปคว้าเอาสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ ให้
And don't allow negative circumstances to make you stay in one place, in the place of defeat.
และอย่าปล่อยให้สถานการณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้นทำให้คุณต้องติดอยู่กับจุดจุดนั้นก็คือเหมือนกับไม่สามารถจะก้าวต่อไปได้
I hope that this word encourages you.
ผมก็หวังว่าถ้อยคำในวันนี้จะเป็นกำลังใจให้กับ คุณ
And I hope that you meditate on these scriptures today.
ผมหวังว่าคุณจะใคร่ครวญในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วย
We'll continue this tomorrow. We hope that you'll have a wonderful day today. God bless you.
วันนี้ผมเชื่อว่าคุณก็จะได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เห็นพระพรของพระเจ้าและพรุ่งนี้ให้เรากลับมาเรียนในเรื่องนี้กันต่อนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ
The Word of God teaches us about the power of partnership.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเราเกี่ยวกับพลังของการเป็นหุ้นส่วน
The Bible says we are God's fellow workers.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันกับ พระเจ้า
You know, God is doing a great work in our world.
พระเจ้ากำลังทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ในโลกของเรา
And He wants us to partner with Him in this work.
และพระเจ้าเองก็ต้องการให้เราเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์ในการทำงานของพระองค์
God also wants us to partner together in the work of the gospel.
และพระเจ้าก็อยากจะให้เราทำงานร่วมกันในการประกาศข่าวประเสริฐ
You know, one person cannot change this world.
คนคนเดียวไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้
But when we come together and use our gifts together,
แต่เมื่อเรามารวมตัวกันใช้ของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราร่วมกัน
we will surely see the work of the gospel go forward in our nation and in the world.
เราจะสามารถเห็นการประกาศข่าวประเสริฐของเรานั้นน่ะมีประสิทธิภาพเกิดผลในประเทศของเราแล้วก็รวมไปถึงนอกประเทศด้วย
This is the reason we are inviting our Emmaus Bible Course graduates and current students
นี่คือเหตุผลที่เราเชิญชวนให้ศิษย์เก่า Emmaus แล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาทุกท่านที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้
to join us for our alumni gathering on the fifth of April in Bangkok.
มาเจอกับเราในงานพบปะศิษย์เก่าที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า เมษายนที่ กรุงเทพ
We'll spend time in worship and in the Word of God,
ในวันนั้นเราจะใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าใช้เวลาในถ้อยคำของพระองค์
and also developing powerful, effective partnerships.
และเราเองจะได้พัฒนาการเป็นหุ้นส่วนกันให้มีพลังให้มีประสิทธิภาพขึ้น
So register and join us.
ยังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนแล้วก็ มาร่วมงานในวันนั้นนะครับ
We look forward to seeing you there.
เราเองก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกๆคนในวันนั้น
God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายเหลือล้นครับ
Come and join us at the Emmaus Alumni Gathering on the fifth of April at the Palazzo Hotel, Bangkok. Scan the Q R code below and register today.
มาพบกันที่งานพบปะศิษย์เก่าเอมมาอูส ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเดอะพาลาโซกรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้